สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิร์ดสุขุสุคนค่ะพี่น้องค่ะ พบพรคือเก้าสาวเปิ้ลท่าแขกนะคะ พี่น้อง สาวเปิ้ลท่าแขกก็จะลงครัวทำกับข้าวอีกเนาะค่ะเนาะวันนี้สาวเปิ้ลสิมา ผัดเครื่องใน ผัดไตไก่จ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปจ้ะพี่น้อง น้ำมันนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ต้องเยอะ ใส่กระเทียมที่สาวเปิ้ลทุบไปเนาะค่ะ ผัดให้มันหอมค่ะพี่น้อง หอมได้ที่แล้ว ผัดให้สุกจ้ะพี่น้อง ผัดให้สุกแล้วเราจะมาค่อยปรุงกันจ้ะเพราะว่ามันจะคาวเนาะค่ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ อันนี้ มะเขือเทศหรือว่ามะเกล็นเนาะค่ะพี่น้องใส่ลงไปจ้ะ ต้นหอมค่ะพี่น้องใส่ลงไปนำกันเลยจ้ะ มาปรุงกันเลยจ้าบัดนี้ น้ำตาลนิดนึงนะคะพี่น้อง รสดีจ้า ใส่ลงไป ใส่ผงนัวนิดนึงจ้ะ น้ำปลา เอาปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ สเปิ้ลผัดใส่ผักกาดเด้อพี่น้องกาดซอมค่ะเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผักกาดปลูกเองเนาะพี่น้อง ที่เก็บไว้ วันนั้นก็เลยเอามาผัดพี่น้องค่ะ ผัดผักกาดซอม ใส่ไตไก่จ้ะพี่น้อง ใส่มะเกลือพร้อมเนาะค่ะเนาะ มะเขือเครือพี่น้องจ้ะ แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง ผัดผักใส่อันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ ชื่อว่าผัก ผัดได้เบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไผมักผัดใส่หยังก็ได้เนาะ ไปลวกกินกับน้ำจิ้มน้ำพริกก็ได้พี่น้อง ผักกาดซอมเนาะค่ะ นี่ เป็นไงคะพี่น้อง น่ากินอยู่บ่คะ ถ้าน่ากินก็กดไลค์ กดเลิฟ กดซับสไครบ์ด้วยค่ะเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวเปิ้ลแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สาวเปิ้ลก็จบเพียงเท่านี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เมนูสาวเปิ้ลนะคะวันนี้ ผัดผักกาดซอมใส่ไตไก่จ้ะพี่น้อง